เข้าไปหาภิกษุคิริมานนท์แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือภิกษุคิริมานนท์ฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะสัญญาสิบประการนั้นคืออนิจจสัญญาอนัตตสัญญาอสุภสัญญาอาทินวสัญญาปหานสัญญาวิราคสัญญานิโรธสัญญาสัพพะโลเกอนัพิรตสัญญาสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาอานาปานสติ อานนท์อนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตาม พิจารณาอยู่โดยไปจักอย่างนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนิจจสัญญา อานนท์อนัตตสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตาม พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าตาเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตาหูเป็นอนัตตาเสียงเป็นอนัตตาจมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาลิ้นเป็นอนัตตารสเป็นอนัตตากายเป็นอนัตตาโพธพะเป็นอนัตตาใจเป็นอนัตตาธรรมารมณ์เป็นอนัตตาดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความเป็นอัตตาในอายตนะทั้งภายในภายนอกหกเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนัตตสัญญา อานนท์อสุภสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้อยู่ แต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบนแต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่างว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆคือกายนี้มีผม ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดลำไส้ลำไส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจาระน้ำดีเสลดหนองเลือดโลหิต เหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหล่อข้อน้ำมูดเป็นผู้เห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอสุภสัญญา อานนท์อาทินวสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตามพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากคือในกายนี้มีอาพาธต่างๆเกิดขึ้นกล่าวคือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคที่ศีรษะโรคที่หูโรคที่ปากโรคที่ฟันโรคไอโรคหืดไข้หวัดไข้มีพิษร้อนไข้เสื่องซึมโรคกระเพาะโรคลมสลบลงแดงจุกเสียดเจ็บเสียวโรคเรื้อรังโรคฝีโรคกลากโรคมองคล่อลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านคุดทราชโรคละอ่องโรคโลหิตโรคดีซ่านเบาหวานโรคเลิมโรคผุพองริดสีดวงทบาลอาพาธมีดีเป็นสมุฏฐานอาพาธมีเสมหะเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐานไข้สันนิบาตไข้เพราะฤดูแปรปรวนไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอไข้เพราะออกกำลังเกินไข้เพราะวิบากกรรมความไม่สบายเพราะความหนาวความร้อนความหิวความระหายการถ่ายอุจจาระความ การถ่ายปัสสาวะดังนี้เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ด้วยการอย่างนี้เนี่ยนี้เรียกว่าอาทินวสัญญา อานนท์ปหานสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไม่ยอมรับไว้ซึ่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปนี้เรียกว่าปหานสัญญาอานนท์วิราคสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั้นสงบธรรมชาตินั้นประณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นความจางคลายเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่าวิราคสัญญา อานนท์นิโรธสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตามพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั้นสงบธรรมชาตินั้นประณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นความดับเป็นความดับเย็นนี้เรียกว่านิโรธสัญญา อานนท์สัพพะโรเกอนะพิรตะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้อนุสัยความเคยชินในการตั้งทัพในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด้วยตัณหาอุปทานใดๆในโลกมีอยู่เธอละอยู่ซึ่งอุปสรรค เธอละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆงดเว้นไม่เข้าไปยึดถืออยู่นี้เรียกว่าสัพพะโลเกอนัพิรตะสัญญาความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดี อานนท์สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอาย่อมเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกว่าสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอานนท์อานาปานสติเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาก็มาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเป็นผู้ทำกายสังขารให้สงบระงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้สงบระงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการจิตฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้สงบระงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้สงบระงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็น ซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกภิกษุทั้งหลายนี้แหละอานาปานสตินะครับ อ่า อานนท์ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคลิมานนท์แล้วกล่าวสัญญาสิบประการเหล่านี้แก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือภิกษุคลิมานนท์ฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะลำดับนั้นแหละท่านอานนท์จำเอาสัญญาสิบประการเหล่านี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้วเข้าไปหาท่านคลิมานนท์แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่านเมื่อท่านคลิมานนท์ฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธก็จะระงับไปโดยฐานะอันควรท่านคลิมานนท์หายแล้วจากอาพาธและอาพาธก็เป็นเหมือนละไปแล้วด้วยแหละ อนุโมทนาสาธุนะครับกับพระสูตร แรกนะครับของวันนี้ ในการอ่านนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเราเล่าเรื่องชฎิลสามพี่น้องไปนะ